อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปถัดไปจากทางช่องของพวกเรา ผีเฝ้าเรือกำปั่นโบราณจังหวัดบึงกาฬ โดยที่เรื่องหลอนๆเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ สี่ถึงห้า ปีก่อน โดยมีข่าวหนึ่งที่น่าสนใจ นั่นคือข่าวการพบเรือกำปั่นโบราณ ที่ได้จมอยู่ในแม่น้ำโขงมานานหลายสิบปี ซึ่งในอดีตชาวบ้านก็คิดที่จะกู้เรือลำดังกล่าว แต่ก็ไม่สำเร็จ ก็เพิ่งจะมาทำสำเร็จก็ครั้งนี้เอง โดยเสียงลือเสียงเล่าอ้างของชาวบ้านที่อาศัยอยู่แถวนั้น มักจะพูดตรงกันว่า จุดที่เรือกำปั่นโบราณจมนั้น มักจะเจอเรื่องราวแปลกๆอยู่ตลอดเวลา จึงทำให้แทบไม่มีใครกล้าพายเรือผ่านไปตรงนั้นเลย จากการสันนิษฐานเรือกำปั่นโบราณที่จมอยู่ เป็นเรือโบราณ คาดว่าน่าจะจมอยู่ในแม่น้ำโขงมามากกว่า หกสิบเก้า ปีแล้ว โดยตัวเรือขับเคลื่อนด้วยพลังไอน้ำ โดยบรรทุกสินค้าจำพวกไวน์ เดินทางมาจากจังหวัดนครพนม เพื่อนำไปขายยังนครเวียงจันทร์ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ในเดือนสิงหาคมปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ แต่เรือดังกล่าว ได้ล่องผ่านมาทางแม่น้ำโขง ภายในเรือมีฝรั่งที่เป็นคู่สามีภรรยา มาพร้อมกับลูกเรือซึ่งเป็นคนพื้นที่ แต่เคราะห์ร้าย เรือได้เกิดอุบัติเหตุล่มที่นี่โดยไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัด โดยว่ากันว่า ในช่วงที่เรือล่ม ลูกเรือต่างพากันกระโดดหนีตายไปหมด จะเหลือเพียงแต่คู่สามีภรรยาฝรั่ง ที่ทั้งคู่นั้นยอมตายเป็นผีเฝ้าเรือกำปั่นของตนเอง โดยได้ปิดประตูห้องขังตัวเอง แม้ว่าเรือกำลังจะจมลงแม่น้ำโขงก็ตาม ทั้งนี้ในอดีต เคยมีการพยายามกู้ซากเรือดังกล่าวมาแล้วถึงสองครั้ง แต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จ จนล่าสุดเมื่อ สี่ถึงห้า ปีก่อน ชาวบ้านพร้อมหน่วยงานราชการ ได้ตัดสินใจมากู้เรือกำปั่นที่ว่านี้อีกครั้ง โดยการกู้เรือกำปั่นครั้งที่สามนี้ ได้ความร่วมมือจากผู้ใหญ่บ้าน รวมไปถึง หน่วยงานราชการและหน่วยงานทหาร พร้อมกับสำนักงานโยธาธิการและผังเมือง รวมไปถึงองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬ ตลอดจนชาวบ้านท่าไคร้ โดยว่าจ้างบริษัทอู่เล้งเซอร์วิส ให้มานำเรือกำปั่นโบราณนี้ขึ้นมาไว้เป็นสมบัติของชาวบึงกาฬได้ชื่นชม ก่อนหน้านี้ เคยมีการกู้เรือมาแล้วสองครั้งในสมัยที่เรือล่มใหม่ๆ แต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จ โดยการกู้เรือขึ้นมานั้น โดยขนาดเรือมีความยาวอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เมตร มีความกว้างอยู่ที่ สี่ถึงห้า เมตร มีความลึกหรือสูงอยู่ประมาณ ห้า เมตร ก่อนกู้ขึ้นมา นักประดาน้ำได้ลงไปดูใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที ได้พบว่าเรืออยู่ในสภาพที่ดี แต่ก็พบว่า ภายในเรือนั้นได้มีทรายอัดแน่นพอสมควร โดยลักษณะตัวเรือนั้นจะเกยอยู่บนก้อนหินทรายขนาดใหญ่ ทำมุมเอียงอยู่ที่ สามสิบ องศา แล้วตัวเรือนั้น ยังขวางทางน้ำไหลอีกด้วย โดยที่ทางหัวเรือนั้น ได้หันไปทางฝั่งสปป.ลาว ส่วนท้ายเรือมาติดอยู่ตรงตลิ่งทางฝั่งไทย โดยที่การจะกู้เรือขึ้นมานั้น ได้ใช้วิธีการมัดสลิงผูกเข้ากับตัวเรือ และให้นำรถแมคโครลองลากให้ตึง แล้วยกขึ้นมาทีละน้อยเพื่อป้องกันไม่ให้เรือเสียหายมากไปกว่าเดิม โดยตอนนั้นใช้เวลา สี่ถึงห้า วันจึงได้กู้เรือกำปั่นได้สำเร็จ โดยชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นได้เล่าให้ฟังว่า อยากให้ทางการมากู้เรือลำนี้นำไปไว้ที่วัด เนื่องจากว่าเชื่อว่าเรือลำนี้นั้นมีอาถรรพ์ อาถรรพ์จากวิญญาณสามีภรรยาฝรั่งน่าจะยังคงสิงสถิตอยู่ เพราะทั้งคู่ได้หวงสมบัติของตนเองมาก โดยที่ผ่านมา ชาวบ้านและคนหาปลาต่างเล่าลือกันถึงการพบเจอ เรื่องราวชวนสยองขวัญอยู่ตลอดเวลา โดยที่ชาวบ้านบางคนได้เล่าว่า ถูกดวงวิญญาณไปตามเข้าฝัน โดยมาทั้งดีและไม่ดีบ้าง แต่ส่วนใหญ่ เชื่อว่าวิญญาณมาขอให้ช่วยเหลือ เนื่องจากดวงวิญญาณนั้นติดอยู่กับเรือมานานหลายสิบปี และคงไม่ได้ไปผุดไปเกิดสักที หรือแม้กระทั่งเคยมีชาวบ้าน เจตนาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ โดยมีความคิดที่ว่า เรือกำปั่นลำนี้ที่จมอยู่ น่าจะมีทรัพย์สมบัติไม่น้อยอยู่ในลำเรือ จึงได้พากันชักชวนลงไปดำน้ำงมหาสมบัติ แต่ต้องกลับพบกับเรื่องราวชวนสยองใต้ผิวน้ำ จนไม่มีใครกล้าลงไปงมหาสมบัติกันอีกเลย หรือกระทั่งช่วงที่มีการกู้เรือกำปั่นขึ้นมาใหม่ๆในขณะที่กำลังเอาเรือไปไว้ที่วัดแห่งหนึ่งในหมู่บ้าน ได้เกิดเหตุการณ์ประหลาดปาฏิหาริย์เกิดขึ้น เมื่ออยู่ดีๆท้องฟ้า จากที่ว่ามีแดดเปรี้ยงๆ กลับกลายเป็นมืดครึ้มเหมือนฝนจะตก และยังมีเสียงฟ้าร้องคำรามมาเป็นระยะระยะ นอกจากนี้ ผู้ที่ขับรถขนเรือกำปั่นไปไว้ยังวัด ยังเล่าให้ฟังอีกว่า เขาได้มีความรู้สึกว่า สิ่งที่เขาบรรทุกมานั้น มันหนักมาก หนักจนไม่สามารถที่รถจะวิ่งไปได้ ทั้งที่เท่าที่ดู เรือลำนี้ก็คงไม่น่าจะหนักสักเท่าไหร่ แล้วในระหว่างทางที่กำลังขับ ก็จะได้ยินเสียงคนร้องโหยหวนดังไปตลอดทางอีกด้วย อย่างไรก็ตาม นอกเหนือจากความน่ากลัวสยองขวัญแล้ว ก็ได้มีคนพูดถึงการให้โชคลาภ เพราะทันทีที่ย้ายเรือไปที่วัดโพธาราม ก็ได้มีประชาชนตามไปขอเลขเด็ดเป็นจำนวนมาก ปรากฏว่า ถูกหวยกันเป็นแถวๆ โดยในปัจจุบัน ได้มีพ่อค้าแม่ค้า ได้นำอาหารไปวางขายกันอย่างคึกคักตลอดทั้งวัน ไม่เว้นแม้แต่คนขายลอตเตอรี่ ก็ได้ต่างพากันมาขายดิบขายดีกันที่นี่ และบางราย ก็ถูกหวยเป็นแสนๆบาทเลยก็มี ถ้ายังไง ถ้าใครเป็นนักเสี่ยงโชคก็ลองแวะกันไปดูนะครับ ที่วัดโพธาราม จังหวัดบึงกาฬ และถ้าเกิดท่านใดได้โชคได้ลาภมาแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับหรือว่าท่านใดมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับแต่ก่อนจะกดปิดคลิปไป กดไลค์กด Subscribe เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องหลอนลี้ลับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า กราบสวัสดีครับ